ตอนนี้ มาละมาแล้วนะ
มาแล้วมาแล้ว
ขอบฟ้าเจ็บ
ก็แตกก็แตกก็แตก
ครับ
โอ้ยตกใจ ตกใจ
สวย
เพื่อน
เอ้าใครยิงล้ม อืม
เกาะเขาเกาะเขาเกาะเขาตรงนี้นะตรงนี้เกาะเขา
ครับโอ้ยโอ้โหชาร์จ sniper เอาซะเจ็บเชียว เห็นตอนนี้เห็น อยู่ตรงไหนมั่ง
มันล้มอ่ะ
ออกแตกหนึ่งครับ ชาร์จ sniper อยู่ใกล้อ่ะ
เออเหลือคนนึงมั้ง เหลือสองคนเขานึกว่าเหลือคนเดียวให้ตายเถอะ
กลับมาก่อนฮะ
ถอยไม่ได้แล้วอ่ะจูน
ออกแตกครับ อ่า อยู่ไหนเนี่ยเอออยู่นี่น็อกหนึ่งฮะเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
เขาอยู่เลย ใช่ใช่ใช่เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวใช่ไหม
เห็นไหมใช่เหลือตัวเดียว
อยู่ไหนอ่ะ
ปล่อยไปชุบเพื่อนก่อนก็ได้ ได้เติมก่อนด้วย
ก็แตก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 แล้วก็แตกแล้วมันก็แตกแล้วนะ
เอาละฮะ
ได้ไหมจูน
จะล้มจะล้ม
โอ้ยยิงไม่โดนเลยอะ
เขาก็ยิงไม่โดน
ตีจูนเขายิงไม่โดนเลยว่ะ ชาร์จได้ไหมเนี่ย
มาละชาร์จละ ทำไมเขายิงไม่โดนเลย
มันบินตรงเนี้ยอันนี้คือใครอ่ะ เดี๋ยวเขาไปหาเพื่อนก่อนนะ เพื่อนจะตุยแล้ว
Hold on. Let me help you. 1 minute. Ring's close.
จูนเขายิงไม่โดนสักนัดเลยเมื่อกี้
บินหนีนอกวง
45 to go. Fortunately, radar.
อย่าบอกนะว่ารอดเอาไม่ตายยิงไม่โดน
เพื่อนมันอ่ะ แล้วเพื่อนมันอ่ะ
มันกลับไปเอาเพื่อน
นั่นน่ะมันกลับมาแล้วมันบินเนี่ย เอา เอา หมดตีแล้วอ่ะเมื่อกี้ เอ้าแล้วข้างหน้านี่ใครอ่ะ
เอ้า
ทำไมตายล่ะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยโจรข้างหน้ามีคนชุบเลยอ่ะ
มีคนนะ
ใช่ใช่ใช่มันตายอ่ะเมื่อกี้
คนมีคน
แป๊บนึงเขาขอชาร์จก่อนแป๊บ
Recharging my shield.
10 seconds and the ring's just ahead.
ว่าอยู่ทำไม
เมื่อกี้เขาเห็นมันลงบินลงมาแล้วก็ตายเขาก็เลยงง
เอาแตก
จูนยิงคนไหนนะ <laughs> เขายังมองไม่เห็นเลย
ตรงนี้ จะล้มละ
Let's go. Allons-y.
ล้มครับหมดตี้
Confirmed splash on whole squad.
เฮ้ยวงมา
อ๋อเมื่อกี้มันอันนั้นมันเลือดหมดตายใช่ไหม
ใช่ปะ
นี่ไง301
คอมมูนิตี้นะ
โอ้ยใครสไนมา
โดนโดนโดน
มีสไน
Let's scan this area.
คอมมูนิตี้ มาไหม
เขากำลังแล่นไปอยู่นะ <laughs> ไม่น่าทันหรอกวิ่งไปก็ได้มั้ง อันนี้เพิ่งวงแรกใช่ไหม
ลืมเก็บกระสุน
ที่เรา เดินตรงในเมืองแบบไม่ค่อยแบบปลอดภัยเลย
ในเมืองมีตี้หนึ่ง
ที่สไนเราเมื่อกี้ป่ะ
ใช่ เต็มหน้าเลยเมื่อกี้นี้ เพื่อนเจอ
My eyes.
เพื่อนยิงล้มเรา มันต้องเข้าวงอ่ะใช่ป่ะเมื่อกี้มันเหมือนอยู่นอกวงอ่ะ ข้างหลังเพื่อนยิง
เพื่อนเจออีก
บ้าปะแป๊บนึงแป๊บนึงมองไม่เห็น
Bogey here.
อ๋อ
เขาซ้ำนะ
Dead. Replicator on its way down.
ตอนนั้นเพื่อน เกาะม่วง
Heading this way.
I'm in trouble. Just topping up my shield.
กระสุนให้ไหมเอ่ย
มันยืนอยู่ตรงกลางเลยเมื่อกี้
ขอบคุณครับ ต้องการพอดีเลย
Just topping up my shields.
ข้างหน้ามีสงครามนะ ไม่ได้ข้างหน้าสิข้าง
มาแล้ว หลังเข้าหลังเข้า
ๆ
จะล้มสวย
เอ้ยข้างหลังเนี่ยข้างหลังเนี่ยข้างหลังเนี่ย
ตอนนั้นเพื่อนโอ้โห
ไม่ใช่ไม่ใช่มันมีข้างในมันมีข้างใน
ทำไมไม่เห็นชื่อขึ้น เพื่อนโดน
ไหนอ่ะ
จะล้ม
With me now.
เดี๋ยว
Reloading.
อันนี้
ต่อยังไม่แตกนะ
ก่อแตกแล้วจะล้ม
ได้แล้วโอ้ เขามาใกล้เกิน สู้สู้
Taking fire.
โอ้ยจูนจูนมันมีตี้ข้างๆจูนมันมีตี้ข้างๆจูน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 อย่าเพิ่งออกไป
Confirmed kill.
เกาะแดงทุกไรเกาะแตก
And I wasn't even trying.
หมดตี้ครับอยู่ไหน
อยู่นี่
I've gotcha. Hey, how about no more dying today?
เทพมากเลย ขึ้นไปอ่ะ
ขึ้นมาเช็คมา ทำไมรู้สึกเหมือนมีคน
ใช่หรือเปล่าไม่ใช่เพื่อน
มีฮะมี
อยู่นี่เหรอ
เกาะท้องด้วยอื้อหือ เพื่อนพร้อมเนี่ย
โดนสแกนไปแล้วนะ
ข้างบน
แป๊บนึง
เราถอยก่อนก็ได้
เอายังไงอ่ะมันอยู่นอกวงนะ
เพื่อนออกซ้ายเราออกซ้ายเราต้องออกซ้ายใช่ เราต้องเข้าวง กระสุนไม่พอเพื่อนบอกอีกแล้วไม่รอเลย
เพื่อนอยู่ตรงไหนอะติ๊กให้เขาหน่อยดิ
เกาะแตกครับเกาะแตก
ติ๊กติ๊กติ๊กให้เขาหน่อยได้ไหมมีอยู่ตรงนี้
ตรงนี้ เกาะแตกหมดเลย
อ๋อเพื่อนขอโทษ มองไม่เห็น
จะล้ม
เราคนเดียว
I downed an adversary.
แป๊บนึง
Reloading.
เหลือคนเดียวเหลือคนเดียว
ติ๊กเพื่อน
จะล้มครับจะล้ม
เดี๋ยวเขาดักตรงนี้นะ อยู่ตรงไหนอะจูน
ตามเขา
อยู่นี่อยู่นี่
เดี๋ยวละ
เฮ้ย
สวย ได้แชมป์เกมแรกเลยเหรอ